ขอโทษทีนนะแค่กินไปนิดเดียวเองอะปล่อยฉันไปเธอขอร้องละใครจะเอาบ้าไอ้ซสืี่ซีนี้ยืนดูอยู่ตรงนั้นซะ ฮขอโทษด้วยครับอย่าคิดมากไปเลยการที่พลังนักรบต่างโลกจะเพิ่มขึ้นมันหลังจากนี้เอ่อแต่ว่าตอนที่พี่อายุทเท่าผม ผมว่าควรทาเหมือนพี่ออกจกตกะูนาเสไปก่อนเพื่อฝึกเองครับฮิโรมิฮะพลังน่ะไม่ใช่ของที่จะได้มาง่งายๆแบบนั้นนะพี่อิซมิแล้วก็มีงานอยากให้นายช่วยหน่อยนะคราวเนี้ยจะตกะูนาเสไม่สิเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับนักรบต่างโลกทั้งหมดเลยฮะ <c oughs> ไอ้พวกนักรบต่างโลก 「むなしむなしけどよわきない」 รุ่งอรุณลูกเครื่องโยมุเหรออืมชื่อว่าคันบาระอากิฮิตะนี่เหรอมีนักรบต่างโลกส่วนหนึ่งรู้จักชื่อนี้เรียบร้อยแล้วเพราะเป็นกรณีหายากเลยชื่อกันว่าค่าตอบแทนสูงถ้าปล่อยเอาไว้เดี๋ยวต้องเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น,นแน่หมายความว่าให้ไปกำจัดเสียน,นะครับถ้าทําได้นะจะทําให้ได้ครับถึงผมจะไม่มีพลังเท่าพี่แต่ว่าผมเองก็ไม่ใช่ฮะ พี่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะลูกครึ่งโยมุกนั่นมีความสามารถพิเศษอยู่คือเป็นอมตะมันเรียกว่าอย่างนั้นนั่นทีจะซ่อนตัวเหรออะไรกันรู้ตัวด้วยเหรอเขตดดาของเธอยังอ่อนอยู่ <c oughs> พิอสมิคงรู้ตัวแล้วล่ะแล้วลเจ้าตัวที่อยู่บนหลยเธอมันอะไรนะ่ะคนตระกูลนาเสอโยมุมนเลี้ยงเหรออะไรเล่า อย่ามาว่ายากิอิมโมจังได้ไหมโยมุเองก็มีหลายประเภทนะนี่พรุ่งนี้จะออกไปข้างนอกใช่ไหมอะไปจะลุกครึ่งโยมุอะไรนั่นล้าจะทำไมอ่ะขอไปด้วยได้ไหมอ่ะเข้าใจแล้วคิดว่าจะพูดแบบนั้นเหรอทำไมเล่าไปสองคนดีกว่าไปคนเดียวหยุดแล้วนี่นาเป็นหน้าที่สำคัญไม่ใช่เหรอก็เริงอยู่แต่มันก็มีความเสี่ยงจะให้น้องสาวสุธิราไปในที่แบบนั้นไม่ได้หรอกน่ารำคาญ น้องสาวสุดที่รักอะไรกันเล่าพอได้ยินแบบนั้นแล้วรู้สึกขนลุกจริงๆเลยไม่เห็นแปลกตรงไหนทำไมถึงไม่ชอบล่ะตอนอยู่ประถมพอพี่พูดแบบนี้ยังดีใจมากเลยไม่ใช่เหรอก็นั่นมันตอนอยู่ประถมนี่นาะตอนนี้อยู่มต้นแล้วไม่อยากได้ยินที่พี่พูดแบบนั้นหรอกเนาะพี่จ๋าพี่คะพี่ชายฮะปะ,ะ,ะเป็นอะไรไปนะ่ะพี่เดี๋ยวเรียกพี่แบบนั้นเลยนะ เปลี่ยนเธอเปลี่ยนวิธีเรียกเร็วพี่จา๋าน่ะได้ไหมขยะขขยงพี่นะขยะขยแงที่สุด้รอกำลังเข้าชาชลาเพื่อความปลอดภัยถ้าึงอย่างนั้นก็เธออยู่ในภูเขาลึกเหมือนกันนะเนี่ย จริงด้วยสิอ,อ,อมิสกิเป็นงไม่รู้ตัวเลยสินะถ้าหนูเอาจริงแล้วก็เขตแดนแค่เนี้ง่ายมากจะตามมาด้วยทำไมอ่ะก็บอกแล้วไงว่าจะมาด้วยจะไม่ได้ว่าตอบตกลงนะกลับไปเลยเข้าใจแล้ว<อ>คิดว่าจะพูดแบบนี้เหรอ อะไรเลยนะก็เป็นที่ที่เหมาะจะซ่อนตัวดีไม่ใช่เหรอฮยอมือมารู้สึกถึงพลังของเราเลยโผล่ออกมามั้งรียบไปกันได้แล้วเฮ้ยรอกันด้วยสิ แม่แม่ไม่รู้สึกแบบนี้เป็นนักรบที่ประมาทจังนะส่งคนแบบนี้มาได้ยังไงคุณอิซุมิคุณไม่มาเองมันก็แย่สิครับเงียบจังเลยนะอืมไม่รู้สึกถึงนักรบด้วยแต่ว่าแล้วจะทำยังไงล่ะเอามาตามไม่ใช่เหรอลูกเครื่องโยมุนั่นเน่ยมเป็นคำเปรียบเทียบมั้งเพราะว่าแข็งแกร่งคนอื่นก็เลยพูดเกินจริงนะ่ะนั่นสิ ดูจากในรูปแล้วไม่เห็นจะเอา้าอะไรเหรอที่นั่นล่ะเราหาเจอแล้วรอหยุดตรงนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยนะโอ๊ยเจ็บคนเหรอนี่มันอะไรอะ่ะเลือดต้องสาบ กันบาระากิฮิโตสินะแล้วนาเป็นใ,นใครเนยนั่ <ś c oughs> นมันหินโยมุจัดก,การได้แล้วเหรอ มีอะไรเหรอพิสกิเมื่อกี้มีอะไรไม่รู้เดินไปทางนั้นนะคะแล้วก็สาระรูปแบบนั้นแม่อะไรกันแบบนี้นี่เองเธอรออยู่ตรงนี้ก่อนนะแล้วนะรอด้วยสิอะไรเนี่ยยังมีคนเหรอสอดตัวไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรกันเนี่ยเกิดอ,อะไรขึ้นกันน่มี่พังนะเธอเนะี่ยกลับไปได้แล้วทําไมเล่าพลังของเธอนะ่ะสู้หมอนั่นไม่ได้หรอกถ้าหมอนั้นเข้าใกล้เธอได้แล้วจะทํายังไง <c oughs> ยกักษ์ใหญ่ เตรียมใจไว้ซะเดี๋ยวสิยังไงนั่นก็มนุษย์ไม่ใช่เหรอหลบไปก่อนโยมูรูพระห่างมนุษย์มีอยู่เยอะแยะไปโดยเฉพาะเขจะมีสติปัญญาแบบหมอนี่แหละอันตรายเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิผมไม่ใช่โยมูสันหน่อยผมเป็นลูกครึ่งโยมูตั้งหากแล้วแล้วมันยังไงล่ะจะลูกครึ่งหรือเต็มตัวก็เถอะก็เป็นโยมูอยู่ดีอ่ะ้ย ทำไมพวกนักรบต่างโลกถึงได้พูดแบบนี้เหมือนกันหมดนะอะไรเล่าพระผมเป็นลูกครึ่งโยมุเลยจะลอบกัดหรือว่าจะหลอกยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอของมาแน่อยู่แล้วโยมุอย่างนายนะก็ะบอกว่าอีกครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์ยังไงเล่านี่นายจะไม่มากับพวกเรางั้นเหรอมิสซิคินี่เธอถ้าจัดการไม่ได้ก็ให้พากลับไปด้วยสั่งไว้แบบนี้ไม่ใช่เหรอมันก็จริงอยู่ เดี๋ยวสินายน่าอยู่ดีๆก็มาโจมตีคนอื่นตอนที่เผลออยู่และยังมาเรียกคนอื่นว่าเป็นโยมูอีกจะให้ไปด้วยกันเนี่ยนะใครจะไปด้วยนะเข้าใจผิดแล้วพวกเราจะคอยคุ้มครองตั้งหากถ้าจะโกหกก็แสดงให้มันแนมเนียนกว่านี้หน่อยนะยเจ็บเดี๋ยวสิพวกเรามาจากตระกูลนาเสดนะน่าจะเคยได้ยินใช่หรือเปล่า เป็นตระกูลที่มีชื่อในหมู่นักรบเลยนะซึ่งเรายินข้อเสนอว่าจะให้การคุ้มครองนายนะเพราะว่านายเป็นลูกครึ่งโยมุก็เลยโดนนักรบคนอื่นโจมตีอยู่ตลอดใช่ไหมละ่ะถ้าอยู่ในความดูแลของพวกเรานายก็จะปลอดภัยนะว่าไงไม่ใช่เรื่องเลวร้ายใช่ไหมละ่ะจะให้ฉันเชื่อแบบนั้นเหรอแล้วฉันดูเหมือนโกหกอยู่งั้นเหรอเออตระกูลน,นาเสมีชื่อเสียงมากไม่ใช่หรือไง แต่พวกเธอสองคนดูยังไงก็อ่อนแอปัญญาอ่อนเดี๋ยวสิถ้าอยู่ที่นี่ต่อก็มีแต่จะถูกโจมตีอีกนะก็มีทางหลบเลี่ยงแล้วแล้วก็ถ้ามีคนที่ฆ่าผมได้ก็คงจะดีมากเลยอะอะไรเล่าก็บอกแล้วไงว่าจะคุ้มครองน่ะถึงต้องบังคับก็ตามทีเัอ เป็นคนของอิซุมิจริงๆด้วยไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่องเลยนะคุณอิซุมิลูกครึ่งโยมุนั่นผมขอไปก่อนก็แล้วกันเฮ้ยบอกให้หยุดยังไงเล่าถ้าอยากให้หยุดก็ตามมาดีๆซะในฐานะตระกูลนาเส่ฉันรับประกันความปลอดภัยให้ขอปฏิเสธเฮ้ยเ้ยเดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนสิไม่เห็นต้องรุนแรงแบบนี้ก็ได้มิสกีนะเี่ไปเลยเจ็บโอย ตื้อด้านจังนะใครกันแน่เย้เยถ้าทามีสมองอยู่นี่นะอย่าพุ่มคขาอื่นเป็นลิงนะไปได้แล้ว๋นี่นี่อยู่นะอย่าดึงสิหนูหูนะ่ะไปให้พ้นนะคงทำแบบนั้นไม่ได้แล้วพวกนายปัญญาอ่อนสินะหนูหูนะ่ะ,ะนี่นมันอะไรกันนะ เป้าหมายคือมอนนี่เหรอเมสกี้หนีไปก่อนแย่พี่รอสศัตรูให้เองดูขึ้นไปได้แล้วอย่ามาออกคำสั่งนะจะดีเหรอไม่ให้เธอมาด้วยอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกหน้าคาท้าทับจริงจริงๆจ,จะตัดหัวนายก่อนแล้วค่อยไปช่วยเธอก็ปล่อยแล้วไปสินั่นเป็นโยมมูดเหรอจริงด้วยเดี๋ยวก่อนช่วยว,วิ่งให้ช้าลงหน่อยได้ไหมอ่ะ ว่าแต่ไม่คิดจะจมตีกลับบ้างเหรออาวุธคือผ้าพันคอนี่ไงไม,ไม้ตายสิไม่มีประโยชน์เลยเด็กฮะวาทางซ้ายอ๋ยอทำบ้าอะไรของนายเนี่ยใช่ฉนน่รีบแก้มันแล้วเข้าไอ้ตายเถอะทำไมมันแน่นแบบนี้นะ,ะอะไรกรันก็พอมีฝีมือไม่ใช่เหรอก็สมกับที่เป็นคนของอิซึมิเลยนั่นเนี่ย แต่ว่าก็ยังอ่อนหัดอยู่ยังอีกเหรอดูเราหน้าอีกนิดเดียวโอ้ให้มาสิเฮ้ยหย่ามุอหงิดอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่ะหมายถึงใครกันนายยังไงเล่าตั้งแต่เมื่อกี้ไม่สิตั้งแต่ที่มาถึงแล้วฮะมันที่กุอหงิดมานานแล้วคือนายตงหพักอีอีอีแก้ได้แล้วดีละพี่ค่ะมิสก้ฟังนะ มันีมีแคปซูลหล่นมาจากบนฟ้าด้วยล่ะออ๋ได้โอ้เอาแบบนี้เหรอันบาระจับตัวได้แล้วละ พันบาลน้หนูไม่เป็นไรหรอกรีบไปเถอะจีจีีขอโทษนะอพี่พันบาลระกีด้ยินหรือเปล่านี่ฮะหนีไปถึงผมจะเป็นอมตะแต่ก็ทำได้แค่นี้เท่านั้นแหละพอเงินเอ่อดีเฮ้ ได้ที่สุดก็มานะครับรออยู่ตั้งนานก็เลยทางไปนิดหน่อยนะได้ยินว่ามีนักรบมาที่นี่คนหนึ่งเป็นนายจริงๆด้วยสินะอะไรกันถ้ารู้แล้วก็่าจะรีบมาหน่อยสิครับคท,ที่นายมาที่นี่ก็แปลว่าวในตัวของคันบาระอากิฮิโตะมีสิ่งนั้นจริงๆถูกต้องแล้วล่ะครับคุณน่ะ รู้ข้อมูลแล้วคาดการว่าผมจะมาที่นี่ก็เลยให้คนอื่นไปจับขันบาระอาคิฮิตโตเพื่อที่ตัวเองจะได้มาสู้กับผมหรือก็คือคุณกำลังรอเวลานี้เพื่อที่จะหยุดผมสินะ <c oughs> ดีใจจังเลยครับทำใจดีไว้นะพี่ครับมาทำไมอ่มาคันิดนี้ไปไงจับโว เช่างอขอโทษค่ะแนนมันเขตแดนพี่อิสมิพี่คะมือของเขาฮะฮะนี่นีเหรอ

หลังอะไรกันเนี่ยขังเขตแดนได้ง่ายรแบบนี้เลยเหรอนี่ฮะมิสกิซจังเอร้องแล้ว <c oughs> ดูท่าทางลูกครึ่งโยม,มุนั่นกับเลือดต้องสาบจะเกี่ยวข้องกันอย่างลึกซึ้งนะปีสมิครั้งหน้าเนี่ยเจอกันในฐานะคนของตระกูลนาเซกับคนขององค์กรนะครับอย่าเมินกันนะครับ <c oughs> ต้องสาบเลยค่ะตอนเก็บมาหนูได้ยินคำพูดเข้ามาในหัวถ้าหากคนที่ชื่อว่าอากิฮิโตถูกโจมตีหรือว่าตกอยู่ในอันตรายให้ฉันเลือดนั่นนะคะเลือดต้องสาบเหมือนจะเคยได้ยินมาก่อนเลยนะนักรบไม่ใช่หรือไงล่ะตระกูลที่มีสายเลือดต้องสาบนะเ,เข้าใจแล้วสินะถ้ามายุ่งกับผมอีกจะเจอแต่เรื่องที่เลวร้ายรียบๆกลับไปได้แล้ว ก็นั่นนะสิในฐานะคนตระกูลนาเสะเจ้าคงปล่อยให้นายอยู่ตามลำพังไม่ได้แล้วคิดจะพาผมไปจริงๆเหรออืโยมุก็มีอยู่หลายประเภทเหรออะไรเหรอเปล่าถึงยังไงนายก็ต้องไปกับพวกเราในบ้าหรือเปล่าเนี่ยบอกไปก่อนเลยนะครั้งต่อไปไม่พลาดหรอกจะจะแข็งแกร่งกว่าพี่อิสมิจนสร้างเขตแดนสมบูรณ์ จะปกป้องให้ได้เลยคอยดูงั้นผมจะพูดไว้ด้วยนะถ้านายมีพลังนั่นเมื่อไรช่วยข่าผมทีผมนะ่ะเบื่อเต็มทีแล้วที่เป็นอมตะเข้าใจแล้วสัญญาก็ได้แต่ว่าฉันยังไม่มีพลังในตอนนี้ ถักครบจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะคิดว่าผมจะจับมืองั้นเหรอไม่หรอกเหรอทำอะไรของนายเนี่ยรู้สึกจะอุ่นกว่าที่คิดอีกนะหนีขยากข,าาขยัที่สุดเลยทำไมต้องหนีด้วยเล่านี่นายพี่ปกติระพี่จ๋าไม่สิพี่คอรนะายากขยัขออีกครั้งขออีกครั้งอะไรของนายบ้าหรือเปล่าเนี่ยลงจิตลงจิตที่สุดเลย 訪れたのは筆と上下の太鼓僕らのために後悔はいく目に映る君 สวัสดีค่ะฉันชื่อนาเซอิซุมิค่ะนาเซ่ตระกูลน,นาเซค่ะเพราะมีเรื่องอยากจะบอกคุณก็เลยโทรมานะคะ